เปิดชะตากรรมโกษาปาน สุดท้ายทำพระเพทราชากิ้ว จนโดนตัดจมูกถูกริบทรัพย์ ละครพรหมลิขิตนำเสนอฉากเจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน นักการทูตแห่งกรุงศรีอยุธยา เข้าเฝ้าสมเด็จพระเพทราชาในท้องพระโรง สมเด็จพระเพทราชาได้สั่งให้เจ้าพระยาโกษาธิบดีไปไล่พวกฝรั่งเศสที่ป้อมบางกอก ซึ่งกรมพระราชวังบวรก็ตั้งคำถามว่าเจ้าพระยาโกษาธิบดีจะทำได้หรือไม่ เพราะเหมือนจะสนิทสนมกับพวกฝรั่งเศสด้วย สมเด็จพระนารายณ์เคยส่งไปเป็นทูต เจ้าพระยาโกษาธิบดีเป็นบุตรของเจ้าแม่วัดดุสิต พระนมชั้นเอกในสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กับสามีเชื้อสายพญาเกียรติพญาราม เกิดในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ปานได้บรรดาศักดิ์ออกพระวิสุทธิสุนทร และได้รับแต่งตั้งเป็นทูตออกไปเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับฝรั่งเศส ในการเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่ 14 คณะทูตอยุธยาได้รับการยกย่องชื่นชมจากชาวฝรั่งเศส เนื่องจากเป็นครั้งแรกที่พระเจ้าแผ่นดินฝ่ายตะวันออกแต่งทูตไปยังฝรั่งเศส เมื่อสิ้นสมเด็จพระนารายณ์ในพุทธศักราช 2231 สมเด็จพระเพทราชาขึ้นครองราชย์ต่อ ปานได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าพระยาโกษาธิบดีว่าการพระคลัง มีบันทึกไว้ว่าในพุทธศักราช 2239 ปานถูกลงอาญาอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากด้วยเป็นที่นิยมในหมู่ราษฎร มีครั้งหนึ่ง พระเพทราชากิ้วมาก ใช้พระแสงตัดปลายจมูกของปาน บางแหล่งว่าที่ถูกตัดจมูกเพราะว่าเขาถูกกล่าวหาว่าจงรักภักดีต่อฝรั่งเศสและสมเด็จพระนารายณ์ ในพุทธศักราช 2242 เจ้าพระยาโกษาธิบดี ปาน ถูกลงพระราชอาญา ภริยาอนุภรรยา รวมทั้งบุตรสาวและบุตรชายถูกคุมขัง ทรัพย์สมบัติถูกริบทั้งหมด บางแหล่งว่าเขาตัดสินใจฆ่าตัวตายในพุทธศักราช 2243